สวัสดีครับผมนะสวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะมี รุ่นนี้นะครับเต่านะครับ มีปฏิหาร EOD นะครับเต่านะครับมาทำคลิปให้รับชมนะ พอดีว่ามาหลาย นะครับอันนี้บูชามาใหม่นะเอามาใหม่นะ ครับก็เป็นชุดน่าจะล่าสุดนะครับแล้วก็ น่าจะพอแล้วนะเพราะว่าผมรุ่นนี้ผมเก็บมาเยอะมากนะครับผมเก็บบูชานะครับเช่าสะสมนะครับผม นะเก็บบูชามาเยอะนะเก็บมาเยอะนะ น่าจะประมาณ ไม่ต่ำกว่า50ตัวนะ60ตัวนะ อันนี้ก็เขาใส่กล่องมาเลยนะ ครับอันนี้จะเป็นกล่องแบบว่า เป็นชุดนะครับกล่องชุด3องค์3เหรียญแบบนี้นะ เนี่ย นะครับแต่ว่าเป็น ไม่ได้ลุ้นอันนี้นะแกะมาเรียบร้อยแล้วนะ มาดูนะผมนะมาเปิดดูนะนี่ฮะอันนี้เป็น 3K นะ 3K นะจะมี 2K 3K นะแต่ว่าถ้าเป็น งาน 2K นี่จะ ตอกพิเศษนะครับตอกพิเศษแต่ถ้าเป็น 3K นี่จะไม่ได้ตอกพิเศษนะครับ แล้วถ้าเหรียญไหนลงยา พัดยศนะครับก็จะมีน้อยสร้างน้อยไปอีกนะ น้อยกว่าหลังยันนะแต่ผมเก็บหมดนะครับหลังยันหลังพัดยศผมเอาหมดนะไม่สนนะ งานซาตินไม่ซาตินนะงานล่างงานบนนะเนื้อล่างเนื้อบนเอาหมดนะ ขอแค่เป็นเหรียญเต่านะตอนนี้นะครับ ขอแค่เป็นเหรียญเต่านะตอนนี้นะ นี่ครับเหรียญนี้ก็ สุดยอดเลยนะอันนี้เป็นอัปปาก้านะครับซาตินนะ งานอัปปาก้าซาตินนะเลขโค้ด 47นะ นั่นต้องไว้เดี๋ยวแบบนี้นะถึงจะเห็นชัดนะ กล้องเขาไม่ค่อยซูมแบบไอ้นี่นะต้องไว้หลังแบบนี้นะ นี่ เลขโค้ดนะครับ49นะเลขโค้ด2หลักนะส่วนมากจะเป็น2หลักนะ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะจุดจ่ายเงินจุดแบบว่าเขาเรียกว่าจุดตำหนินะครับจุดไม่ใช่ตำหนิแบบว่า ไม่สวยนะแต่เป็นจุดที่ว่าเขาเรียกว่าดูแบบจ่ายตังค์นะจุดอนาคตเลยนะจุดจ่ายตังค์อนาคตนะครับ ว่าเหรียญนี้นะครับรุ่นนี้นะ ดูตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาให้รับชมนะนี่ครับเป็นภาษาจีนนะเต่านี่คือ เป็นเต่าแบบเต่าจีนเลยนะผมนะ ในเราเอกอักขระเลขยันต์นะครับผมนะก็มีความหมายในตัวนะ ครับก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะ เนี่ยอันนี้เป็นหลังยันนะ นี่ครับต่อพระพัดนะ ทานอาหารนะปากก้านะผม ดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้าซะก่อนนะครับนี่ครับ ลงยานะฮะลงยาจีวรลงยาขอบนะ งานลงยานี่มีน้อยนะครับใครคือเปิดมาเป็นงานลงยานี่ราคาแพงนะ หลายพันเลยนะครับแพงนะแพงมากนะ งานลงยานะไม่ว่าจะเนื้ออะไรก็ตามนะลงยานี่แพงนะ ครับไม่ต่ำกว่า 5,000 นะครับ งานลงยานี่นะครับ นะยิ่งเป็นเนื้อเงินนะเนื้อนวะนะครับยิ่งแพงเลยนะอันนี้ปากกาซาตินนะลงยานะ ก็คือสร้างน้อยไปอีกนะครับสร้างน้อยมากนะ ส่วนมากนี่จะมี คือเป็นงานเพียวๆนะส่วนมากนะก็สร้างน้อยอยู่แล้วนะแล้วก็มีงานลงยาแบบนี้อีกนะยิ่งน้อยเลยไม่กี่เหรียญนะ ครับอย่างพิมพ์นี้ก็อาจจะ ไม่มีไม่กี่เหรียญเองนะผมนะ ไม่ถึงร้อยอยู่แล้วนะครับแต่ละรุ่นนะครับยิ่งลงยายิ่งน้อยนะ นี่ครับ ด้านหลังเป็นเต่า กระดองเป็นหลงเต่าแบบเป็นเรือเป็นรูปหลวงพ่อพัดนะครับ หัวมังกรนะนี่ครับถ้าลงยานี่คือ จะต้อง ตาจะต้องเป็นสีแดงนะ คือลงยาทุกเหรียญนะครับ จะมี ตาแดงนะผมนะเต่าตาแดงนะถ้าลงยานะครับเต่าจะต้องตาแดงนะ หัวมังกรนะหัวมังกร สวยงามนะครับดูแบบนี้นะ นี่ครับ ดูสวยนะดูเข้มขลังมากนะใส่กรอบนะครับ ขึ้นคอนี่สวยเลยเป็นเต่าแบบโบราณนะเต่าจีนโบราณนะใครที่ดูหนังนะ เป็นแบบหนังจีนนะจะอยู่แบบ ในวัดนะครับผมหรือว่า สถานที่ต่างๆนะหรือว่าอยู่หน้า ประตูนะ กำแพงนะครับผมนะ นี่ครับ นะเต่ามังกรนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแบบจีนโบราณนะแล้วก็ลวดลายนะ ครับดูลวดลายนะเป็นของจีนเลยนะ แบบจีนโบราณเลยนี่ครับ นี่คือลวดลายนะครับของเขานะ เต่านะ ตาแดงเลยนะ ครับก็จะผมจะมีอยู่เหรียญหนึ่งนะน่าจะมีอยู่2เหรียญนะที่ได้ก่อนหน้านี้นะมี2เหรียญนะครับแล้วก็มาเหรียญนี้นะ อันนี้ปากก้าเลยนะลงยาแดงนะปากก้าลงยาเลยนะ ครับ งานลงยานี่หาน้อยมากนะแกะมาลังหนึ่งนี่ คือ10ลังนี่ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะไม่น่ามีครับผมนะมีน้อยนะน้อยมากนะ ต้องบอกว่า น้อยที่สุดนะครับ สำหรับลงยานะ เนี่ยเหรียญสวยนะเหรียญสวยมากนะ นี่เหรียญเดียวนะครับผมนะ ให้ดูกันนะเดี๋ยวให้ดู ต่อไปนะ อันนี้เป็น ซาตินนะงานซาตินนี่ไม่ว่าอาปาก้าหรือว่า เนื้อทอง เหลืองนะครับ นะเนื้อทองแดงนะลงยาจะเป็นงานซาตินจะสวยมากนะครับ เพราะว่าดูเข้มขลังนะแล้วก็ไม่ต้องส่องกล้องก็เห็นชัดเจนนะ นี่คืองานซาตินนะครับ อันนี้อันเป็นทองเหลืองซาตินนะเลขโค้ด2หลักเหมือนกันนะครับผมนะ20นะ เลขโค้ด20นะก็โซนวันเกิดนะ นี่ครับนี่ก็งานซาตินนะเพียวๆแบบนี้ก็ยังสวยเลยนะครับเห็นไหมนะ งานเพียวๆแบบนี้ก็ยังสวยเลยนะ ไม่ต้องพูดถึงลงยานะ ให้งานเพียวๆแบบนี้ยังสวยเลยนะ เนี่ย ใส่กรอบนี่สวยนะเหรียญไม่ได้ใหญ่ได้ เล็กมากนะครับเหรียญกำลังสวยนะกลางๆนะ นี่ครับ ใส่กรอบก็ประมาณสัก 6-7 พันนะเป็นกรอบทองนะ ถ้าเป็นกรอบทองแท้นะสัก 6-7 พันนะ ใส่กรอบนะ นี่เหรียญสวยนะ สวยมากนะเดี๋ยวจะมาดูเดี๋ยวจะมาชี้จุดนะครับ เขาเรียกว่าเป็นจุดแบบว่า จุดเด่นนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะเดี๋ยวมาชี้จุดนะ มีทุกเหรียญนะครับสำหรับเต่านะครับ ปฏิหาร EOD นะฮะ ทีมงานนี้นะสร้างเป็นรุ่นแรกเลยนะ โคตรเศรษฐีนะ ครับเต่า EOD นะ ชื่อโคตรเศรษฐีนะไม่ใช่ชื่อรุ่นนะ ชื่อรุ่นนี่คือปฏิหาร EOD นะผมนะแต่ว่าอันนี้เป็นชื่อของชื่อของเต่านะเต่ารุ่นนี้นะ โคตรเศรษฐีนะก็ ชื่อมงคลนะเป็นชื่อเป็นมงคลเลยนี่เป็น อันนี้เป็นงานทองแดงนะครับซาตินนะครับผมนี่ก็จะทองแดงซาตินนี่จะเห็นชัดเจนที่สุดนะ ครับจะเห็นชัดเจนที่สุดนะเวลา นะครับ ส่องกล้องหรือว่าทำคลิปแบบนี้นะ ครับจะเห็นหมดนะอักขระเลขยันอะไรเห็นหมดนะนี่ไม่ต้องส่องเลยนะเลขโค้ดนี่50นะเนี่ย นะครับ เลขโค้ด2หลักนะ นะครับปาฏิหาริย์นะครับผม นะ ทองแดงนะทวนะครับวททนะวัดทานทหารนะครับ ยันนะครับยันมินะ เนี่ย นะด้านหน้านะครับผมนะ นี่ครับ งานซาตินนี่โคตรสวยงามนะสีแบบน้ำตาลเข้มสีแบบ เขาเรียกว่าสีโอวัลตินนะสีโอวัลตินเลยนะ นี่นะ สวยงามนะ งานซาตินก็มีอยู่เยอะนะครับหลายเหรียญอยู่นะ มีเยอะอยู่นะ นี่ก็ซาตินเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ยังมีให้เช่าบูชาอยู่เยอะอยู่นะมี ให้เช่าบูชาเยอะอยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะเต่าก็เห็น แบ่งกันนะครับผมนะ ก็มีให้เช่าบูชาอยู่นะ แต่ราคาก็ จะสูงกว่าออกใหม่ๆนะผมเอาออกมาใหม่ๆนี่ก็ราคา ก็หลายร้อยแล้วนะครับผมนะก็หลักพันขึ้นก็มีนะ ยิ่งตอนนี้ยิ่งแบบ โอ้ คนเก็บกันนะครับคนเก็บกันเลยนะ คนขายยังต้องเก็บนะ คนซื้อยิ่งต้องเก็บเลยนะ คนขายยังเก็บคนซื้อยิ่งต้องเก็บนะคนขายเปิดลังมายังเสียดายเลยนะไม่กล้าปล่อยนะ คิดดูนะ แล้วเล่นไม่เล่นกันนะครับผมนะอนาคตนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะรุ่นนี้นะ เก็บแต่เต่าเลยนะครับผมนะแต่ว่าพิมพ์อื่นยังมีอยู่นะเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้รับชมเป็นคลิปต่อไปนะสำหรับรุ่นนี้นะ ว่าผมมี พิมพ์ไหนบ้างนะสำหรับรุ่นนี้นะ ไม่ได้มีแต่พิมพ์เหรียญเต่าแต่ว่าส่วนมากคือเป็นเต่าทั้งนั้น นะครับก็ประมาณ เก็บ60นะครับผมนะเพราะอยู่ที่บ้าน50เหรียญนะ ทำคลิปไปแล้วนะครับทำคลิปไปที่ผ่านมานะ พี่ๆอันใดเข้ามารับชมนะก็ ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ผมทำคลิปไว้อยู่นะทำคลิปแบบว่า ประมาณ50เหรียญเลยนะผมเหรียญเต่านะ เนี่ยอันนี้ก็7อันนี้ก็91นะ เลขโค้ด91 นะครับเลขโค้ด91นะหลังพัดยศด้วยนะ หลังพัดยศนะครับ นะทองเหลืองซาตินนะเนี่ยงานซาตินก็สวยนะ เนี่ยทองเหลืองซาตินก็สวย นะครับ ดูความเข้มขลังนะ ดูความเข้มขลังนะแล้วก็ลวดลายของเต่านะรุ่นนี้นะ คือเข้ากันนะครับ นะเป็นอะไรที่เข้ากันมากนะสำหรับรุ่นนี้นะเหรียญเต่า นะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าเก็บมากนะสำหรับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญเลยนะเต่าหลวงพ่อพัดนี่ มีเห็นสร้างอยู่ทีมงานอื่นก็เยอะนะครับแต่ผมว่าทีมงานเนี้ยคือ ยังไงก็ต้องเก็บเลยนะครับ นะ อันนี้แทบไม่ต้องส่องนะ แทบไม่ต้องส่องเลย นะครับ นะ เดี๋ยวให้ดูให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวอยู่นะอันนี้ก็เป็นอัปปาก้านะ ไม่ใช่งานสัตว์ไม่ใช่งานซาตินอัปปาก้านะ บางตลับก็หักก็มีนะ คือตลับนะครับผมตลับไม่สำคัญนะไม่เป็นไรนะหลุดบ้างอะไรบ้างนะ อันนี้ก็ซาตินนะอันนี้อัปปาก้าซาตินนะเลขโค้ด95นะเนี่ย95 9หน้านะครับผมนะ สองหลักนะ9หน้า95นะ เลขโค้ดมงคลมากนะเลขโค้ดเป็นมงคลนะ ปากกาซาตินนะ งานซาตินนะครับ สวยนะสวยมากนะครับ นะทุกเนื้อทุกลายทุกพิมพ์นะครับทุกเนื้อทุกรายการของเต่านะของงานเต่านะสวยหมดนะครับ นะสวยหมดนะ แล้วก็ชุดนี้ผมก็มาประมาณสัก7นะครับ7เหรียญ1 2 3 4 5 6 7เหรียญ7เหรียญนะครับ งานซาตินซะเยอะเลยนะ งานลงยานะ 3K นะแล้วก็ปากก้านะครับ ไม่ลงยานะครับ นี่ครับ เลขโค้ด68นะเลขโค้ด68นะ1ถ้าเป็น168นี่คือ เหรียญนี้นี่สุดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ อันนี้สองหลักนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ68นะครับ ถ้ามีเลขข้างหน้ามาเลข1มานะครับ168นี่คือ โรยทางเดียวเลยนะ ครับถ้ามี1มานี่เป็น168นี่โรยทางเดียวเลยนะหลังพัดยศด้วยนะครับผมนะ หลังพัดยศด้วยปากกานะ นี่นะครับ นะก็เหรียญนี้ก็สุดแล้วนะครับนะ เนี่ยสวยนะสวยนะ ครับ ชุดนี้นี่สวยๆอย่างนั้นนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับเหรียญเต่านะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ รับชมนะที่เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นจุดตำหนิเขาเรียกว่าจุดจ่ายเงินจุดเด่นของรุ่นนี้นะนี่ครับดูหางนะ คือปลายหางนะด้านล่างนะครับจะมีความแหลมนะ อันนี้ทุกรุ่นเลยไม่ใช่อันนี้ทุกพิมพ์เลยนะครับสำหรับเหรียญเต่านะ เป็นเอกลักษณ์เลยสำหรับเหรียญเต่ารุ่นนี้นะอีปาฏิหาริย์ EOD นี่นะ ครับ ทุกเหรียญนะครับผมนะจะแหลมมากแหลมน้อยนะ ครับเวลาเราเอามือกดนะครับจะทิ่มมือเลยนะตรงนี้นะแหลมนะ แหลมมากนะเป็นจุดเด่นเลยนะเขาน่าจะตั้งใจนะ ตั้งใจทำให้แหลมนะเพราะว่าปกติ ถ้าพิมพ์นะครับผมกดพิมพ์กดไอ้นี่ไปนะก็อาจจะไม่แหลมนะ แต่นี่เขาตั้งใจทำให้แหลมนะตรงปลายหางนะของเต่านะ อันนี้ที่ผมบูชามาก็บางซีลที่ผมทำมาซีลเรียบร้อยอย่างดีนะ ปกตินี่ซีลจะแตกนะเพราะว่าแหลมๆตรงนี้ทิ่มออกมานะ ตรงหางเต่าตรงนี้ทิ่มออกมานะครับผมนะ จะมี แหลมมากแหลมน้อยนะครับก็แล้วแต่บางองค์นะครับนะอย่างองค์นี้ก็มีความ แหลมออกมาเยอะนะ ถ้ามือกดนี่จะรู้เลยนะทุกองค์นะต้องมีนะ สำหรับเต่าเหรียญรุ่นนี้นะทุกองค์ต้องมีนะอนาคตนี่ เป็นจุดที่ว่าต้องดูเลยนะหนึ่งจุดนะครับนะเป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะปีเป็นเอกลักษณ์นะครับจุดเด่นนะ คือหางเต่าจะแหลมนะครับแหลมออกมา แหลมลงด้านล่างนะผมนะแหลมลงด้านล่างนะ ตรงปลายหางนะ ตรงปลายหางนะทุกองค์นะผมสังเกตดูนะทุกองค์เลยนะนี่ครับ นะครับบางองค์ก็แหลมมากนะนี่อย่างองค์นี้ครับ จับดูนี่สัมผัสดูนี่รู้เลยนะ ครับเนี่ย นี่นะครับแหลมนะครับผมนะ นี่นะครับ ตรงปลายหางนะปลายหางนะ แหลมลงมานะครับ นี่เขาตั้งใจทำให้แหลมแน่นอนนะครับผมนะ ไม่ใช่เนื้อแบบส่วนเกินหรือว่าอะไรแน่นอนนะเพราะว่า ถ้าปั๊มมานะปั๊มมาต้องเรียบนะ เพราะว่ากดปั๊มนะครับผมต้องเรียบนะเวลาเขากดปั๊มนะไปดูคลิปที่เขาปั๊มพระได้นะ มันต้องเรียบต้องอันนี้นะแต่นี่แหลมนะครับผมนะเขาตั้งใจทำให้มันแหลมอยู่เลยนะ เวลากดลงมานะ ปลายหางนะผมนี่นะ นี่คือเป็น เอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะหนึ่งจุดนะครับที่ต้องดูอนาคตข้างหน้านะ ครับ นี่ครับ จะมีมากมีน้อยนะแล้วแต่บางเหรียญนะครับผมนะแต่มีแน่นอนนะครับตรงปลายตรงนี้นะ ครับอย่างเหรียญนี้ก็เห็นได้เห็นอย่างชัดเจนนะ นี่ขนาดอยู่ในซีนนะ นี่กดลงไปนะครับผมว่ากดแรงๆนี่ที่มือนะ นี่คือเป็นจุดเด่นเลยนะของรุ่นนี้นะ นี่นะครับผม นะครับจุดเด่นเลยนะ หางเต่าจะแหลมนะครับต้องจำไว้เลยนะรุ่นนี้นะ หางเต่าจะแหลมนะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะคลิปนี้นะ ครับเอามาให้รับชมนะครับให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะถึงความสวยงามของรุ่นนี้นะปาฏิหาริย์ EOD นะ เหรียญเต่านะครับผมนะ ครับน่าจะเป็น คลิปที่ว่า ไม่ได้เอามาอีกแล้วนะครับรุ่นนี้นะเพราะว่าผมเก็บมาเยอะมากนะผมเก็บเยอะแล้วนะครับเก็บมาเยอะแล้วนะ ครับ ก็ครึ่งร้อยเลยนะก็ขึ้นครึ่งค่อนร้อยเลยนะครึ่งค่อนร้อยองค์นะ50-60 องค์เลยนะสำหรับรุ่นนี้เยอะมากนะ สำหรับเต่ารุ่นนี้นะเก็บนะครับบูชาไว้นะ ครับก็อาจจะเป็นคลิปที่ว่าให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็เอารุ่นนี้เหมือนกันนะมาทำคลิปให้รับชมนะครับแต่ว่าเป็น รายการอื่นนะครับเป็นพิมพ์เป็นรายการอื่นนะเป็นเหรียญหลวงพ่อเลยนะไม่ใช่เหรียญเต่านะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะรุ่นนี้นะ ครับเป็นรายการอื่นนะครับเดี๋ยวมารับชมนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พี่ๆท่านใดเข้ามารับชมนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะเวลาผมเอาคลิปลงนะพี่ๆก็จะได้รับชมนะครับ คือวันต่อวันเลยนะครับผมถ้ากดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้รับชมนะครับไป พร้อมๆกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ